ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้านวลเนาะค่ะป้านวลเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปหาปลาเนาะค่ะกับลูกเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้กวดเอากวดเอาค่ะ เป็นปลาหลายๆปลา ปลาผสมเพิ่นมาเนาะค่ะ ก็เอาเลย แต่เกือบเต็มถังสีเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นได้หลายแห้งเนาะค่ะ เอาแล้วเพิ่นก็ว่าสิย่างมาเถียงเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ฮู้เมื่อก่อนเนาะค่ะ ค่ะความฝันของ ป้านวลสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของป้านวลพร้อมๆกันเนาะค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ
จ้า
ป้าค่ะ
สวัสดีจ้า
กราบสวัสดีค่ะป้านวลค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของป้านวลเนาะค่ะเพิ่นสิฝันแนวใดก็
อืม
ให้เพิ่นเล่าเรื่องความฝันของป้านวลให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังเลยค่ะ
เฮานั่น เดี๋ยวเว้าก็เว้าอยู่นี่เลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็อยู่นี่
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
อืม มาอยู่นี่อยู่หันน่ะเพิ่นละ เฮ็ดนาให้เฮาโอ้น้ำใส ใสบาดนี้ เฮาก็ไปเอาปลาแล้วล่ะอุ้ย ปลาเนี่ยเพิ่นคือหลายแถวว่าซั่นได้คุไป ลูกเฮานั่นก็เอาอยู่เทิงงานเทิง
ค่ะ
เฮาก็เอาปลาอยู่ เทิงลุม เออเฮาน่ะ
เป็นปลาหยังน่ะค่ะ
ปลาเข็งปลาคอปลาหยังเนี่ยก็นำกันเนี่ยก็ยังว่าปลา
ปลาร่วม เป็นปลาร่วมเนาะ
เออ เออปลา
ค่ะ
ปลาเฮาก็อุ้ย ม่วนไอ้ม่วน เอาทั้งนั้นละมึงแม่สิเอาทั้งนี้ว่าก็ได้ติล่ะ เนาะกะตาคุเว้ยใส่กะ แต่อย่าโอ้ยมันสิออกมันสิออกทางนี้อุ้ยหาว่ามันสิออกก็ลัดไว้ติละปลา
นั่งควมเอาเลยบ่
ค่ะ
เว้ย
จากขากวมมาเลย
บ่แม่นได้จากรออันเฮ็ดจังซี่นะ
อืม
เฮากูเอาลัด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 เฮาอ่ะ
อืมค่ะ
ลัดย่านมันหนีปลา
อย่ามันออกไป
เออ
ค่ะ
เอาได้แล้วได้กระจักก็ใส่คุ ได้ทั้งนี้ก็โอ้ยมันแน่มันหลายปลาน่ะ
ค่ะ
ปลาแข็งปลายังคำว่าปลาแข็งมีแต่แม่บักใหญ่บักใหญ่
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
มีแต่โตใหญ่ๆ
ค่ะ
เฮาก็ลัดเอาใส่คุลัดเอาใส่คุอุ้ยหามามีถ้าไม่ปตาปลาแท้นอ ลูกก็เอาพ่อลูกบาทนี่บักม่วนกับลูกมันเอาทั้งเทิง
อืม
ให้มันอยู่ทั้งพุ่นล่ะ
เป็นปลาคอนบ่ค่ะ
ฮะ ปลาคอนปลาคอนยังวะ
อืม
ปลามันคอนนะมันอันสิขึ้นมันสิดูดดินใส่อันน้ำหล่องคันแท่หน้า
อืม
เฮาก็ย่านมันหนีเนาะ
ค่ะ
เฮากันอยากได้แน่ปลาเฮาก็ลัดเอา
อืม
ส่วนเอาใส่ถังใส่ถัง
เต็มเลยบ่ค่ะ
บ่เต็มแต่ว่าหักมีแต่ปลา
โอ้เป็นตาอ่อนซ้อนเนาะในความฝันเนาะ
โอ้ก็ยังว่าเฮาเอาแต่ปลาก็ยังว่าเฮา
ค่ะฝันว่าตาใดกับใด
เออมีแต่ใดก็ยังว่าเอาปลาใส่คุก็ส่วนเอาใส่ปลาโอ้ยมันสิออกแล้วมันสิออกมันสิออกไปทางลัดทางนี้
อืม
เฮาเลยล่ะเอามือเฮาลัดไว้
ค่ะ
ทางนี้ก็ลัดไว้ทางนี้เนี่ยมันสิออกเนาะ
ค่ะ
ย่านมันหนี
ค่ะ
ลัดเอาปลา
บ่มีสวิงแม่นบ่
บ่เอามือนี่ล่ะเนี่ยเฮาย่านมันสิเข้าไปในอันคันแท่หน้าน่ะนะน้ำมันคอนๆน่ะนะ
ค่ะ
เอามือส้มเอาเศร้าเอา
โอ้ยเฮาก็ลัดเอายังว่ามันสิเข้าอันนี้เฮาก็ลัดเอาส่วนมา
ค่ะ
ได้แล้วได้ก็ส่วนใส่ก็ยังว่า ใส่ถังน่ะ
ค่ะ
ถัง
ทั้งสีน่ะบ่
ถังซีนถังนั่นล่ะ ถังก็ยังว่าถาบ่แม่นกะตาเด้
ถังใหญ่ ค่ะ
ถัง
ค่ะ
แนวขู่เนาะ
ค่ะ
เฮานั่น
อืม
ได้แต่ปลาก็ยังว่า
มีแต่ปลา
โอ้ยปลาก็ยังเฮาก็ม่วนอยู่เฮาได้ปลาอู้ยได้ปลาแล้วเออลูกก็พอมันนี่มันอยู่พุ่นล่ะลูกเฮาบักม่วน
ค่ะ
กับลูกมัน
ค่ะ
เออ บาดนี้กะม่วนนะม่วน เอาผ้าแพร่ใส่
เอาผ้าแพร่ขอดเอา
บ่เอาผ้าแพร่เฮาตากไว้ ตากไว้ในกระแทหน้า
อ๋อ
เออเฮาก็ฟ้าวเอาใส่บาใส่ทางนี้ก็ได้คู่แล้วก็ม่วนนะม่วนม่วนเอ้ยแม่สิเมื่อเถียงก่อนเด้อมาเงื่อนกันเด้อได้ปลาเนาะ
ได้ปลาแล้วสิ
เออสิเมื่อแล้วเออ
ค่ะ
เอาใส่คู่นี่ก็เต้งเด้งเต้งเด้งเต้งเด้งมาเลยที่เฮา
หาปลาใส่บามาเลย
บ่เฮาใส่เอาศอกที่ล่ะ
อ๋อ
เอาศอก
หอยศอก
หอยศอกกันแล้วแล้วก็หิวมาเนาะ
ค่ะ แต่ว่าผ้าแพรเอาไว้ข้างไปกันแท้
เออไว้ข้างกันแท้เฮาก็ว่า
ก่อน ก่อนสิลงปลา
เออ บาดนี้ได้ปลาแล้วเด้ก็จับเอา
ผ้าแพร
ผ้าแพร่เสือนั่นล่ะผาดบา
ค่ะ มาเลย
ผาดมาเลยบอกลูกม่วนนะม่วนแม่สิไปเถียงก่อนเด้อมึงเอาอยู่หันละปลานั่นว่าซั่น
ค่ะ
เออ ได้ปลาได้คู่แล้วก็หอยศอกมาต้องแรงต้องแรงที่แหละครับ เสือ
มาคนเดียว
เออมาผู้เดียว
อืม
มองป้า
มาเถียงสิก็ยังว่ามาเถียงมาแต่เถียงน่ะ
ค่ะ
อ๋อ
มองป้าเอานั่นก็เอาผู้เดียว
เอาผู้เดียวแหล้วลูกเฮาอยู่ทั้งเทิงยังว่าทั้งเทิงพุ่น
บัดนี้ในความฝันลูกได้มานำบ่คุณป้า
บ่ให้มันเอาอยู่พุ่น
ก็จักมันเข้าไปไสว่าติบาดนี่
เขาบ่ได้ว่าไปใส่เขาก็เอาปลายังว่าลูกมันก็เอาปลาคือกัน
ค่ะ
แต่ว่าหากบ่ได้ไปซองมึงลูก
บ่แนมเห็นอยู่มึงเอาทั้งเทิงเด้อติล่ะ แม่สิเอาทั้งนี้ก็ยังว่า
อืมค่ะ
เฮาก็ได้ปลาก็ยังว่า
ค่ะ
ทางนี้มันก็มีปลาทางนั้นก็มีปลามันขอนเนาะปลาก็หลายอีหลีนั่นล่ะ
ค่ะ
เออ
บัดนี้ป้าสิตีตัวเลขตัวใดคะ
ปลาก็แปดแล้วเนาะหมอนี่
ค่ะ
ค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
ปลาก็แปดจับก็เจ็ดเด้นั่นน่ะ
ค่ะ
จับเจ็ดบ่ตัวว่า
ค่ะ
ค่ะ
เฮาสิเอามือใส่บ่
ง่ายๆเนาะค่ะแม่นค่ะ
ไม่ สิเอามือใส่บ่เฮาส่วนเอาจังซี่
ส่วนเอา
โอ้ยเฮาก็ลัดเอาปลาเนาะ
ค่ะคันคันแปดตีสามตัวสิตีตัวใดค่ะ
เออ แปด 75ก็ได้
875เนาะ
เออเพราะว่ามือเฮาก็เป็นห้า
มือหาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออคัน
เพราะว่าเฮาได้เอาสาวเอาเนาะ
เออ
ค่ะ
คันสิเอาลูกเฮาก็สามคน
ค่ะ
เอาใส่ติล่ะ เฮาว่าคิดเบิ่งติโต
ค่ะ
เออ
ถ้าให้ป้าเอาใส่ป้าสิเอาใส่ไสค่ะ
ห่วยเลขสามตัวเนาะ
ค่ะ
87 ยังค่ะ
เฮา 873ก็ได้
873
875ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
นี่เพราะว่ามือเฮาลูกเฮา มันก็สามคนกับเฮา
แม่น ค่ะ
แม่นบ่
แม่น
เออนั่นล่ะแปดคักๆนั่นแหละ
873
ปะ
873 875เนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
อุ้ย
อืม
เอออีหลี
ถือว่าฝันดีแห้งเนาะ
มันพอโอ้ก็ฝันละดีแล้วเนาะ
ค่ะ
ได้ปลาว่าซั่นอุ้ยเฮาละม่วน
บัดนี้เอาปลามาฮอดเถียงบ่คุณป้า
แต่ว่าสิมาเถียงแต่ว่าบ่ทันน่ะเออมาแล้ว
มาแล้วเนาะ ค่ะ
แต่ว่าบ่ทันฮอด
บ่ทันฮอดแล้วมันก็หูเมื่อก่อน
ค่ะ
ไหนๆก็สิมาเที่ยงอยู่แล้วเนาะ
เออ เออเออเจ้าไหนก็สิมาเถียงดูแล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถังนี่ตามที่เคยฝันนี่ถ้าให้ป้าตีถังมันสิเป็นตัวใด
ทั้งบ่
ค่ะ
ทั้งป่า มันสิเป็นศูนย์อยู่บ่สู
ถัง
ทั้ง
ปากมันก็กลมๆเลย
ปลากลมๆเนาะ
เออ
ค่ะก็คิดว่าแม่นค่ะ
เออก็เอาใส่เบิ่งติล่ะหมู่ตู
ค่ะ เนาะ
เออ
80สิบ่ปลาในถัง
80
เจ็ด
ก็บ่แน่เนาะ
80เออก็คืออยู่เพราะว่ามันถังมันก็เป็
เป็นกลมๆเด้
น กลมๆเนาะ
ปากกลมๆ
ค่ะ
แม่นอยู่แต่ว่าเฮา มัน มักนั่นบ่
ค่ะ
เฮามักอีหลีอีหลอนั่นบ่ คันเลขสองตัวนี่73
73อืม
เฮามักขนาดละนี่
เลขในใจที่มักแห้งเนาะ
ค่ะ 73
อือ
73
8 87ก็ได้ คันสิเอา
ค่ะ
เออ87ถ้าสองตัวคันเลขสามตัวก็873
ค่ะ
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 873
ค่ะความฝันของคุณป้ามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่อีหล่าซ้ำนี่ก็ยังว่า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณป้านวลหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันก็ขอให้คุณป้ากับท่านผู้ชมของเราโชคๆหมานๆค่ะ
อือ
ขอบคุณค่
ค่
จ้
ะ
ขอบคุณค่ะคลิปนี้
ะขอบคุณ
า
เราก็มาสรุปตัวเลขของป้านวลเนาะค่ะป้านวลนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปจับปลาเนาะค่ะกับปลาหลายๆเพิ่นก็ได้เครื่องคู่เพิ่นมาเนาะค่ะ เกือบเต็มคู่สีเพิ่นมาเนาะค่ะก็ได้จับกับลูกชายเพิ่นมาเนาะค่ะ กะเพิ่นก็ให้แนวทางเข้ามาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็875ค่ะ875กะ873ค่ะ80ค่ะ เพิ่นก็เน้น73ค่ะท่านผู้ชมกะ1 กรกฎาคม 2567ค่ะ กะให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมันนำลำรวยๆแห้งๆปังๆ ไปกับความฝันของป้านวลเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งน้ำในเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามเจคำขอฝากช่องค่ะ มีแนวทางอยู่ไสกะจะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ